สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาดูส่วนที่เหลือของหนังไทยเรื่องเกล็ดแก้ว ซึ่งเป็นหนังที่ออกฉายเมื่อ 63 ปีที่แล้วครับนางเอกก็คือคุณรัตนาภรณ์อินทรกำแหง ส่วนพระเอกนั้นมีอยู่ 3 คนนะครับ ก็คือคุณแมนธีรพลนะครับ คุณถมวิศวชาติ แล้วก็คุณ เฉาแคล้วคล่อง เป็นผลงานการกำกับของพันคำ แล้วก็เข้าฉายที่โรงหนังเอ็มพาย เมื่อวันที่ 28 สิงหาคม ปี 2501 นะครับ ชื่อหนังก็มาแล้วนะครับนางเอกครับ รัตนาภรณ์อินทรกำแหง พระเอกก็คือคุณแมนธีรพลกำลังขับรถนะครับ สมัยนั้นก็ยังเป็นหนัง 16 มม.ภาคสดๆนะครับ เวลาฉายก็ต้องพากย์กัน มีนักพากย์มาพากย์กัน จะต่างกับหนังในปัจจุบันนะครับ เศษฟิล์มชุดนี้ก็เป็นของอาจารย์มนูญสุภาพ แล้วก็ผู้ใหญ่เป๋สวนปานนะครับ ที่เก็บไว้นะครับ รวมอยู่ในม้วนเดียวกันอย่างที่ ผมเคยบอกแล้วนะครับว่าเป็นเศษๆมารวมกัน ก็ต้องใช้วิธีคัดออกมานะครับ นี่คุณแมนธีรพลนะครับ กับคุณ รัตนาภรณ์อินทรกำแหง ซึ่งหนังเรื่องนี้ก็เคยมีการนำมาสร้างเป็นรุ่นที่2อีกแล้วครับ ที่คุณสรพงษ์ชาตรีนำแสดงนะครับ นี่เป็นฉากรำวงนะครับ คุณเชาแคล้วคล่องนะครับ ก็เหมือนกับคนที่ อยู่ทะเล เช่นเดียวกันกับเกล็ดแก้วนะครับ เสื้อยืดสีขาวนั่นคุณอดินันท์สิงห์หิรัญนะครับ ดูคุณอดินันท์นะครับ สมัยหนุ่มๆนะครับ ก็ หล่อนะครับ เห็นไหมครับ นี่คุณเชาแคล้วคล่องนะครับ ยืนคุยกับคุณรัตนาภรณ์อินทรกำแหงนะครับ เรื่องนี้เท่าที่สังเกตดูในตัวอย่างแล้วก็ถ่ายนอกสถานที่เยอะนะครับ คุณพันคำเป็นคนกำกับนะครับ โอ้ยหัก คุณสมจิตทรัพย์สำรวยนะครับ เล่นเป็นแม่คุณรัตนาภรณ์อินทรกำแหงนะครับ ส่งตะเกียงให้กับคุณเชานะครับ เห็นลูกสาวนะครับ ออกมาพลอดรักกันกับไอ้หนุ่มกรุงเทพนะครับ ก็จะต่อว่าล่ะครับ เป็นหนังตัวอย่างนะครับ เหลือมาสั้นๆประมาณ 3 นาทีนะครับ ใครที่บอกว่าขอดูเต็มเรื่องนั้นก็มีแค่นี้แหละครับ หนัง 16 มม.นั้นหาฟิล์มยากนะครับ ถ้าเป็นลักษณะแบบ สั้นๆอย่างนี้ก็จะใช้วิธีบรรยายประกอบนะครับ ถ้าพอจะพากย์ได้ก็จะพากย์เสียงนะครับ น่าจะเป็น <laughs> หนังยั่วนะครับ คนนี้ครับ คุณแมนธีรพลใส่สูทนะครับ แล้วก็ย้อนกลับมาที่ ทะเลนะครับ คุณวิชิตไวยงานนะครับ อยู่ขวานะครับ คุณอดินันท์สิงหิรัญนะครับ แล้วก็คุณเฉาแคล้วคล่องนะครับ คุณรัตนพร ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ที่หนังเมื่อปี 2501 นะครับ คุณจำรูญหนวดจิ๋มนะครับ เมื่อสักครู่ อายุ 63 ปีแล้วสภาพฟิล์มก็ยังดูดีนะครับ ยังสดใสนะครับ ฟิล์ม 16 มม.นั้นเก่ายังไงก็ยังฉายได้นะครับ แล้วก็ สีของฟิล์มก็ยังปกตินะครับ คุณหม่อมชั้นพวงวันนะครับ ไปขอคุณอดินันท์รำ อุ้ยฉันไม่ลองกับแกหรอกแม่สาวน้อย <laughs> ไปดีกว่า ไม่รำกับเรา แล้วเราจะรำกับใคร ต่อยกับคุณสมพลกงสุวรรณนะครับ คุณแมนธีรพลครับคุณจำรูญหนวดจิมยืนตบมือนะครับ นี่เป็นฉากน่าจะเป็นฉากในกรุงเทพแล้วนะครับ นี่ก็ย้อนกลับมาที่ เกาะนะครับที่ทะเลนะครับ ก็น่าเสียดายนะครับหนังเก่าๆแบบนี้หาฟิล์มยากครับที่หามาได้ก็จะเป็นเศษๆอย่างนี้แหละครับขอบคุณทุกท่านนะครับ